สแกนให้หนึ่งวิ
Downed one. Scanning the area. Charging up my shields.
ก็แตก
ลงมาด้านล่างเหรอ
Moment to heal.
ให้หมอชุบลงไปให้หมอชุบ
ตายแล้ว
Healing. Ah, this is taking too long.
อุ้ยโอ้โห ยับยับยับ
มาจากทางนี้เหรอ
Might be something
เออ
ไปละ ขึ้นบนขึ้นบน เจ็บจัด
ปั๊มครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยบัตรเฮาไม่ล่วง เย็ดแม่
หลังไม้เหี้ย หลังไม้อีกที่นึง ไปเพชร
เอาก่อนเอาก่อนเอาตรงนี้ก่อน
เล่นในข้างล่าง ไปเล่นข้างล่างได้ปะ
โดนแล้ว เหี้ยอะไรกันเนี่ย ล่วงแล้วเป็ดจะล่วงแล้ว
ตายตายตาย
เฮ้ย มีอีกมาอีกมาอีก
มีมาอีกมาอีก
วิ่งยาววิ่งยาว
วิ่งเลยวิ่งเลย
ยาวเลยยาวเลย
หน้ากูมีคน
ไอ้ข้างบนข้างบนมีข้างบนมีเวทตลกเล่นตรงนี้แล้ว เรื่องผมได้
อืมสัส
ถอยกัน
ที่จะสแกนเจอกูอีก
อ้อมหลัง อยู่หมดแล้ว
เป็นวิ่งมาเลย
เหี้ย เยอะจังเลย
ไอ้เหี้ย เล่นกูแล้ว
เวลลีไม่เหนียวว่ะ
กูออกจากตรงนี้ไม่ได้
หนัก
ไม่ต่อแตกแล้ว เอาเอาเอาล่วงละล่วงละ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้หานล่วงไอ้เหี้ย
กูโดนแล้ว
เหี้ย
เฮ้ยหิวหมด
หานล่วงไอ้สัส
ช่วยไม่ได้หรอวะเหี้ย
โคตรเยอะเลย
โดนอะไรอ่ะ
เหี้ยโคตรเยอะ
ไอ้เหี้ยกูนึกกูนึกกูนึกว่าลงไปอีกชั้นหนึ่ง ฟ้า
ช่วยยังไงวะเนี่ย
ช่วยไม่ได้แต่เป็นเรื่องเดียว เป็นที่เด็ดแต่เป็น
กูเป็นเหี้ยบางทีกูก็เป็นขึ้นขึ้นในหายแต่ไม่แหลกนะ
อ้าวเหี้ยใครตกตายวะ ซ้อนหลังใหม่
นี่ไงบ้าน
ไปไป
Already on my mark. Firing for effect.
หายใหญ่ มึงจะเอาทางไหนกันแน่วะไอ้สัตว์
ยิงกันอยู่ล่างวะ
เออยิงอยู่ตรงที่ผมยิงเมื่อกี้ นี่อยู่หน้าผมนะ
ทำไมกูดูแต่เพชรเหมือนตัวที่มันวาง
กี่ตัว
Double timing it.
มาแล้ว มันโดน มาลงข้างหลัง
Give me a sec. Recharging shield.
โดนซ้อนมันโดนซ้อน
Smoke out. You spotted.
เข้าทุกเม็ด
Give my shields a recharge.
ลองตก
เข้าทุกเม็ด
อ๋อ
ตกตกแล้วนะ
ตายละตีนะ
เฮ้ยยิงไม่เข้าไอ้สัตว์
Popping the chimney.
แหลกอะ วาร์ปอีกแล้ว
Give me a sec.
เอา เอาเอาเอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยืนอะไรเงี้ย
ยืนทำเพี้ยอะไรกัน วะ
Two enemy squads.
อึ้งอึ้ง
Easy.
เหี้ยเจอ กล่อง
Whole unit K I A. Damn, I'm good. Give me a sec. Recharging shields.
มาดิสัตว์
เออ
ที่มีระเบิดสักลูกเลย อ้าวสวย สองลูก อุ้ยเคเบิล
ยิงกันอยู่กันอะ
รอมันรอ
อยู่ที่เดิมเลยสองอันสองคอนเทนเนอร์ โอ้โห
กดโดนเคเบิลปึ้งล่วงเลย ไม่อยากเสี่ยง
ปืนเหี้ยอะไรเงี้ย บาเลตดีๆนี่เอง
Old Painless knocking at the door.
ปุ้ม
เคเบิลอยู่ไหนวะ
วัน นี่ไง
โอ้โห สามกระบอก
Give my shields a recharge.
โดนสัตว์ อยู่น้ำเหี้ยอะไรนะ
Rings nearby. Give my shields a recharge.
ขึ้นได้ป่าวะ
Not a far ring. forty-five.
โอ้ยแหลกจังวะ
Half of one to go.
น่าจะตัวเดียวตรงนี้
ตัวเมื่อกี้นะ
อืม
Shields a recharge. Ten seconds. Close ring.
ไปแล้วเหรอ อ้าว
ยัง
ไปแล้วไปแล้ว
เออไปแล้ว เออข้างล่างตรงกลางอ่ะเพชร ตรงแท่นนั้นอ่ะ
ไปแล้วแล้ว
เขาสูง
เดี๋ยวโดนเคเบิลยิงไปไม่ได้ เก็บสโมกก่อน
Taking a knee.
ไม่ได้
Patching up.
นิดเดียวก็ไม่ได้ <laughs> ฮิวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวเสียเปรียบ เคเบิลล่วง มี jump pad ให้เล่นแล้ว รอมันยิงก่อน ยิงไหมวะ อุ้ยอะไรวะเนี้ย
ไม่ได้ยิง
Give my shields a recharge.
ยิงจำแพด อู้ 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 ตัวเดียว ว้าโอ้โห
เอาเรื่อง
โหดเกิน ปืนแม่งโคตรนิ่งเลยนะ
You are the Apex Champions.
เนี่ยมันไปเล่นคนเดียว
ไอ้เหี้ย
Ultimate's a go.
ไม่มีเลยอะ
อ๋อ
มีข้างหลัง
มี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  มีตี
ควยธนูอีกอะ เฮียอะไรล่ะเอลสตาร์ธนู
เฮ้ยเชี่ยย้ายกูเลยเหรอ
ก็แตกก็แตก
เกินเกิน
เกินเกินมึงเกินมึงเกิน
เหลือเหลือยี่สิบ
Taking fire.
มาดีครับ
มันล่วงไปตัวเหรอ
เสียงอะไรวะ
Giving my shields a recharge.
ใครโยนนั่นน่ะ
โดนยัดเนี่ยโดนยัดมันโดนยัด
รอแม่ง
เฮ้ยไอ้ยังข้ามมา
เออข้างหลังข้างหลัง
ดาวดาวดาว
ขอแตกขอแตกขอแตก เลยเป็นนั้นปะดาวอ่ะ
เออ
สวย
Reloading. Downed another.
เฮ้ย ตายตายตาย
Last member's down. One squad closer to winning.
Give me a sec. Recharging shields.
Need to recharge my shields.
Healing. Watch my back. Smoke out.
อยู่ข้างบนเนี่ย บ้านกลาง
ตัวสามตัว เจ็บมากเลยหุ่นอะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
Downed another target.
ที่แย่งกอบกูแบบ
ตายเหี้ย
Taking a knee. Patching up.
ไอ้ปืนเหี้ยยิงโคตรยากเหี้ยยิงทีละสามนัดอะไอ้สัตว์
ยิงยากยิงยาก
โคตรเกลียดอะ
ยิงไม่โดนเลยเหี้ย
เอาเกาะ
ตีใหม่มา
โอ้ยหิวก่อนได้ไหม
มาอีกแล้ว
บนนู้นบนนู้น
ไอ้สัส เดี๋ยว นะขอปั๊มปั๊ม
Give my shields a recharge.
ระวังว่า
มา
เรื่องอะไรวะ
กูจัดให้ เกาะม่วงวะ มาดิครับ บนหัว ตัวนู้นตัว มามามา มาเด้
ยิงสไนไปแล้ว
มาเด้มาเด้
ไปเลยเปล่า
เดี๋ยวเลยนะ
Already on my mark.
จัดให้
Firing for effect.
มันอยู่บนหลังคา
This I
เฮ้ยโอเค ก็แตกก็แตกก็แตก
Marking our surroundings.
ลงลงตัวลง
แตกแตกแตกเลย
ไอโอเคเนาะ อยู่บนหัว
อ้าวอยู่ไหนวะ
เจ็บ
Reloading. That was the last one. Nice work.
เหี้ย
Marking our surroundings.
เอาละ
Might be something good this way.
เห็นสแกนเจอแค่สองตัว
ปิดมุมมัน
Throwing Arc Star.
มันหนีอะ ตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้นั่นบินหนีเลยเหรอ
เฮ้อ มาดีเลดสกูมึงอะ
ยังไม่ลงวะเหี้ยไม่ลงอีก สัตว์
Tango down.
บินไปลงนี่
I don't have good loot over there.
Confirm kill.
Nice choice.
ลงปะเลดลงปะ
Reloading.
ตายแล้ว
ลงลงทำไมมันหลงมาตัวเดียววะ
ไม่ได้หลงมันบินหนีเพื่อนมันล้อเพื่อนไป
อยู่นี่อยู่นี่
Someone traveled through here recently.
Not for me.
อ้าว
I'm taking fire.
Popping smoke.
เจ็บ
Reloading.
โอ้ยวับวับ
Scanning the area.
Frag out.
เข้าเนื้อแล้ว
เฮ้ยแหลกว่ะ
Frag out.
Reloading.
อยู่ไหนวะ
นี่ยาวเลย
ข้างบนเหรอ
Let us go this way. Reloading.
โอ้โห
Our enemies have met their fate.
เฮ้ย
ผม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 ไอ้เชี่ยปิงแดงไอ้สัสแหลกจังวะ เฮ้ยมามามาข้างหลังหลัง
เสียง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 
กอม่วงกอ ม่วง
Marking our surroundings.
สองตัว
Throwing Arc Star. Frag out.
อย่าอย่ายิงหัวอย่ายิงหัว
บนหัว
They spotted me.
มาเท้าล่วงมาเท้าล่วง
I'm taking shots. Grenade. Enemy down.
อุ้ยเฮ้ย
I'm down. I need help.
หมอร่วง
Silent, Scotty. Taking a moment to recharge my shields.
อยู่ไหนวะ
Reloading.
มันดึงมันดึง
Reloading.
ตายยังตายยัง
ตายหมดอย่าไปช่วยเลยไปช่วย
One of these if you're bleeding out.
Got a mobile respawn beacon here.
Giving him the chimney. Feet on that.
เนียนเก็บปืน
Got our first worm food, compadres.
เนียนเก็บปืนมัน
Must go.
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
No bueno.
ยิงเข้าหัวเลยเหรอ
อืมอีกอีกตัวปั๊มอยู่ตัวปั๊มอยู่จะตายแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยสวย
เวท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 วิ่งไปด้านหลังเวทวิ่งไปด้าน
วิ่งลงหลังข้างหลังลงข้างล่างลงล่าง
Amigos, let's go here.
เฮ้ยไอ้มีอีกตีนึงมีอีกตีนึง
เฮ้ยเหี้ยข้างบนมาอีก
I need help.
โอ้ยสัตว์เลย
That was the whole squad.
มีอีกตีนึงนะเพชร
สัตว์แม่ที่ยังอยู่ตรงกูน่ะข้าวอะแม่ยิงเข้าหัวเกินไป
Evo shield here. Level three. Off the mark. I'm spotted.
เข้าโดนได้ขึ้นไม่ร่วงเหรอวะแตกไปดิแตกไปดิ
เฮ้ย
Giving him the chimney. Give me a sec. Recharging shields.
น่าจะขึ้นไปชุบอะแตกไปดิแตกไปดิ
Climbing it.
นอกอืม
เฮ้ย
I just tossed it an entire
โหดเกิน
minute left.
เองก็โหดเกิ
Okay.
น
I guess I'm the kill leader now. Picked up our squad mate's banner.
ยิ้มธุรกิจ
Hey, got our squad mate's banner.
โชว์ที
เด็ดเค
Only forty-five.
เปอร์เซ็นต์
Woohoo, that's got a kick!
เฮ้ย ขวา นี่ อยู่ในนี้
Hostile right here.
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
Shot at!
ยิงติดเสา
Engaging!
เฮ้ย จะตายแล้ว ร้อยหกสิบ
Charging
อ้าวเอ้ยมาโดนมาโดนตีเสือกตีเสือกตีเสือกถอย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 ตีเสือกตีเสือกถอยก่อนถอยก่อนตีเสือกเนี่ยเล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละ
เอาละ
Charging shields. Come on, come on.
ฟังก่อนฟังก่อน
Reloading.
Thanks.
That's how you do it.
เอาแต่
ก็แตกละ
อุ้ยตัวอีกตัวนึง
Down one.
อุ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยเยอะว่ะ
ปั๊มแบบ
Give me a sec.
สายสิ
เฮ้ยเหี้ยจะตายแล้ว
ปั๊มปั๊มช่วยเราเพชรก่อน
ตายแล้วตายแล้ว
มีตัวมีตัวมีตัวนึง
อยู่ไหนวะ อ๋อในนี้ในนี้
It's go time.
โอ้ไม่ได้รีบใช้เลย
Ten seconds. Rings just
เนี่ย
นี่นี่ระวัง
Tango spotted. Danger close.
เสียงเสียงกระโดดอยู่นี่
Down to target.
เฮ้ยหลัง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 นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่ง
แตกร่วงร่วงร่วง
Yo, let's check out that care package. Down that one.
ตาย
Charging shields. Come on, come on.
ตายหมดเลยเหรอ
อืม
Give me a sec.
มันมีชุดตัวเองเหรอ
เออ เลด
ผมนั่น
ไปเข้าวงเลย
It's go time!
เหี้ยไปไม่ได้
ฝั่งตรงข้าม
Taking a
ต้องขึ้นบอลลูนไป
Let's reposition here.
Using meds.
นี่นี่มีคน
ไหน
อันเตะอันเตะ
ไม่เห็นเลย
ตีผมมาตีผมตีผม
มาผมตัวนึงนะเพชร
ล่วงหนึ่ง
บินบิน
ล่วงล่วงล่วง
Down that one.
ปั๊มแป๊บ
Faster, faster, faster.
ตัวเดียวตัวเดียว
ก็แตกแตกก็แตกตาย
ตีเสือกตีเสือกตีเสือก
That squad is out.
ตีเสือก
ปั๊มเลือดแป๊บปั๊มเลือดแป๊บ
มันใช้นั่นสมัยอะ อ๋อบินไปนู่นบินไปนู่น
สามเลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอาเรื่องยังวะ จำแบบ
Gonna check this out.
อุ้ยเหี้ยโดน
อยู่ไปไหนอยู่ไป
โดนสไลด์กับ
Charging shields.
สไลด์เหี้ยอะไรไม่รู้อะ
อ๋อมันโดนเข้าหลังมันโดนหลังเข้า
โอเคโอเค
ลงมาลงมานี่
ข้างบนโอเค
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเพิ่งเข้าเดี๋ยวเพิ่งเข้าเดี๋ยวเพิ่งเข้า
Frag grenade
เฉย
We could check out here.
ยิงไม่โดนเลย
Frag out!
ดาวหนึ่ง
Frag out!
กลับไป
Down, down.
อยู่ไปอยู่ไป
ข้างบนลงมา
ตายหมดตายหมดเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวที่เดียวเดี๋ยวที่เดียว
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวที่เดียว
Charging on my shields.
ตรงนี้
All Father,
ข้างบน
Must go faster.
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยเป็นด้านล่างด้านล่างนี่นี่นี่
มันลงมาแล้วเนี่ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
แตกแตกแตก
อันตีพี่อันตีพี่
Taking fire.
เดี๋ยวไปอ้อมขวา
Charging on my shields.
เดี๋ยวไปอ้อมขวาให้
ถ้าเพชรไอ้พวกต้องไม่เข้าวง
ดาวหนึ่ง
สวย
เชี่ยปืนอะไรวะ
Giving my shields a recharge.
ลองโบปะ
ตรงไหนดาววะ
ตรงข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
ก่อนจะแตกละ
มองขึ้นมาบนอ่ะ โอ้ เอา
เดี๋ยวนะ ไม่ดีย้อนจับแพทให้ได้ไหม ขึ้นไปไม่ได้ ไม่ต้อง
พอแตกพอแตก อุ้ยเชี่ย
Reloading. Down to target. Give me a sec. Recharging shield.
เพชรไหวไหมล่ะ
สามสิบคนผมบอก นี่
โอ้ ชุบไม่เอาเลยเนี่ย
สามสิบคนแล้วผมบอกเลย
Make contact.
You are the Apex Champions.
หดเกิน